อะ
อ่า
ไปดูคะแนนความสามารถของนักเตะไทยกันหน่อยนะครับ
ครับอ่ะผมไล่เลียงตั้งแต่ผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์พี่ปูวันนี้ผมให้เขาเก้าเลยไหมผมให้เขาเป็น man of the match
ได้ อืม อือฮึ
ผมว่าวันนี้สรานนท์อนุอินทร์ผ่านผ่านเรื่องราวหลายอย่างโดยเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องหัวจิตหัวใจนะถ้าเขาเป็นมือหนึ่งมาตลอดแล้วได้ลงเกมสำคัญแบบนี้อันนี้ผมไม่แปลกใจแต่เขาเป็นมือสองมือสามมือสองมือสามผมมองว่าเขาเป็นมือสามในทัวร์นาเมนต์นี้ต่อจากศิวรักษ์เทศสูงเนินด้วยแต่วันนี้เขาได้รับโอกาสลงสนามแล้วทำผลงานได้ดีเซฟจุดโทษจังหวะบอลเคลียร์จังหวะเซฟจ่อๆของผู้เล่นซาอุผมว่าวันนี้เขาสมควรได้รับ
ครับ อืม อะฮะ
Man of the Match ผมให้เขาเก้าคะแนน
ครับ อา โอ้โฮ คอมเมนต์มาให้ สิบ เต็มเลยนะครับ คือเอาเป็นว่า
แม่จริงๆก็
เราก็มีมาตรฐานในรูปแบบของเราอะเนาะ เพราะว่า
นะ
เอ่อ เอาเป็นว่าเขาได้สูงที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ว่าสูงที่สุดวันเนี้ย
ครับ
มันคือ เก้า นั่นก็คือสรานนท์นะ
อืม
แต่ว่าใครจะให้ สิบ ผมว่าก็ไม่ได้แปลกใจนะครับ เพราะว่าไม่หักเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
<laughs> อ่ะเอาเก้าแล้วกันนะขณะที่แบ็กซ้ายนะครับไล่จากไล่จากซ้ายสันติภาพจันง่อมผมว่าสันติภาพไม่ใช่ตำแหน่งของเขาจริงๆตำแหน่งของเขาคือแบ็กขวาจาก บี จี นะครับก็ยังเล่นดูตะกุตะกักยังยังเปิดบอลไม่ได้พี่บูแต่ว่าช่วงหลังการสกัดกั้นเขาถือว่าโอเคอ่ะผมให้สันติภาพเจ็ดแล้วกันนะครับ
อืม อืม
ขณะที่สุพนันท์บุรีรัตน์สุพนันท์ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะแม้ว่าดูว่าอ่าจะเป็นตัวสำรองเบอร์สองจากนิโคลัสมิเคลสันก็ตามทีแต่ว่าสุพนันทำหลายๆจังหวะได้ดีสุพนันมีพละกำลังสุพนันมีความแข็งแกร่งพี่ปูมี
ครับ
speed ที่ดีอืมผมผมว่าเขาไม่ขี้เหร่ในหลายๆจังหวะผมให้เขา
อืม ครับ
เจ็ดจุดห้า สุพนันบุรีรัตน์
วิ่งเยอะกล้าเล่น ศุภนันท์อืม
อุ้ยวิ่งเยอะวิ่งเยอะวิ่งเยอะใช่ครับโอเคเลยนะครับผมว่าเขาใช้ได้เลยขณะที่คู่เซนเตอร์จักรพันธ์กับสุพันธ์ทองสงจักรพันธ์ทำได้ดีนะหลายๆจังหวะเลยนะครับผมผมมองว่าส่วนหนึ่งที่ไม่เสียประตูเนี่ยจักรพันธ์ทองอาจักรพันธ์ไพสุวรรณทำทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีกองหลังผมให้แปดนะครับขณะที่สุพรรณทองสงสุพรรณอยากให้แปดได้เหมือนกันแต่ว่าสุพรรณพลาดที่เสียจุดโทษพี่ปูแต่ภาพรวมอื่นๆหลังจากเสียจุดโทษแล้วเขาเข้าบอลละเอียดขึ้นเขาคอย
ครับ อืม อืม ครับ
support จักรพันธ์เยอะพอสมควรทั้งคู่ support กันได้ได้ตลอดเลยหลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขาเขาพลาดอะไรพี่ปูเข้าบอลระมัดระวังขึ้นผมให้แปดทั้งคู่แล้วกัน
อืมอือ
ถือว่าทำทำงานได้ดีทำงานได้ดีมากๆนะครับสำสำหรับคู่นี้อ่าสารัชอยู่เย็นแม่สารัชกลับมากลับมาผลงานดีนะสำหรับเกมนี้แรกๆอาจจะดูติดๆขัดๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยสารัชขยันวิ่งมากนะครับเป็นกัปตันทีมเป็นคนนำน้องๆไม่ขี้เหร่เลยแจกจ่ายบอลแล้วก็ส่วนใหญ่มันแจกจ่ายบอลไม่ได้แต่ว่าหลังกองอ่าหน้ากองหลังเนี่ยสารัชทำได้ดีสกัดกั้นแล้วก็ไล่ตามบอลได้ตลอดผมให้
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เจ็ดจุดห้า นะครับขณะที่กฤษดากาแมนวันนี้กฤษดาผมว่าต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรผมไม่รู้ว่าด้วยด้วยตำแหน่งหรือว่าด้วยเกมที่ที่มันต้องใช้พลังเยอะมันต้องใช้
ครับ
speed เยอะต้องตามไล่ผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูงเลยทำให้กฤษดาไล่ผู้เล่นของของซาอุไม่จนวันนี้กฤษดาผมให้
อืม
หกจุดห้า
อืมอืม
ผมว่ากฤษดาต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ครับ
ข้างบนปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ปฐมพลเกมลุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเกมรับปฐมพลก็ถือว่าขยันอาจจะเล่นไม่เต็มเก้าสิบนาทีก็ปฐมพลผมให้ หกจุดห้า พี่ปู
ครับ
ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ ขณะที่เจริญศักดิ์วงกร ถ้าเห็นเจริญศักดิ์วันนี้ ผมว่าเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะ แล้วก็มีโอกาสเปิดทะลุขึ้นไปทางด้านเจริญศักดิ์
อืม
ผมให้ เจ็ดจุดห้า มีความเร็วปั่นป่วนได้นะครับขณะที่วรชิต
ครับ
วรชิตช้าไปอีกจังหวะ จังหวะ จังหวะตลอดเลย
อืม
เอ้ย น่า น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ทั้งที่เขาเป็นบอลที่มีพรสวรรค์และมีทักษะสูงผมว่าวรชิตต้องปรับสปีดอีกนิดนึง
ครับ
ให้วรชิต
อืม
หกจุดห้า
ครับ
เท่ากับธีรศักดิ์เผยพิมายที่วิ่งโมงลูกแรกก็สวย แต่หลังจากนั้นนี่หายไปเลย เก็บบอลไม่ได้
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือวิ่งไล่ วิ่งไล่บอลที่ ที่เพื่อนจ่ายเสียมา แล้วก็กองหลังซาอุเซตบอลพี่ปู
ครับ อืม
ขณะที่ตัวสำรอง ตัวสำรองวันนี้เนี่ย อ่า วีระเทพป้อมพันธ์อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าพอวีระเทพลงมาแล้วผมว่าวีระเทพเนี่ยมั่นใจจากสองเกมมาแล้ว เขาทำได้ดี
ครับ
เวลาอาจจะน้อยประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ ยี่สิบห้า นาที ผมให้เขา หกจุดห้า แล้วกัน ผมว่าเขาก็เล่นใช้ได้นะครับ
อืม
ขณะที่สุภชัยกับพีระดลลงมาก็มันไม่ค่อยเห็นอะไรมากแล้วพี่ปู ให้ หกแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าภาพรวมต่างๆเนี่ยคือส่วนใหญ่มาเล่นเกมรับครับ
ครับอ่ะ นั่นคือบทสรุปทั้ง อ่า สิ่งที่เห็นในเกมนี้นะครับ แล้วก็คะแนนความสามารถของผู้เล่นนะครับ คงจะละเอียดกันพอสมควร และเราใช้เวลาวันนี้ตั้งแต่ก่อนเกมนะครับ
อืม
กลางเกมช่วงพักครึ่ง แล้วก็หลังเกมนะครับ เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะมีความสุขทั้ง หนึ่ง เอ่อ สองหมื่น กว่าคนใน YouTube แล้วก็ สองพัน กว่าคนใน Facebook นะครับ
ครับ
ตอบคอมเมนต์ อ่า นิดหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่า โห คอมเมนต์มัน มันเด้งเยอะมากเลยนะครับ
<laughs>
เอ่อ คุณยาบอกว่าต้องเปลี่ยนไทยลีกให้เล่น passing ให้หมด นี่คือปัญหาเกมรุกไม่ได้นะฮะ ผมว่าเทรนด์ของฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกถ่ายทอดกันไปเอง โดยที่เราจะไปจับเขาเปลี่ยนไม่ได้ แต่ละทีมเขาก็มีวิธีการของเขา แต่ถ้าสมมติทีมชาติเนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ ทีม ทีมอื่นๆ โดยเฉพาะยิ่งทีมในไทยลีกเนี่ย ยังไงก็ต้องเดินตามรอยแบบนี้ เพราะว่านี่คือมติของคนดูว่า เอ้ย เขาชอบดูบอลแบบนี้ ผลงาน
อืมอืมอืม
ของทีมชาติมันคือตัวคว้า อ่า ตัวชี้วัดที่ทำให้ทุกทีมอยากจะเดินรอยตาม เดี๋ยวมันจะตามกันเองครับ ขอให้มันมีต้นแบบที่ดีนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ไม่ ไม่ค่อยเห็นบอลเซตพอนำแล้วเซต เซตแล้วน่าเบื่อเลยอะไรเงี้ย ผมว่า
อืม อืม
บอลไทยทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยพอนำมันก็ต้องเล่นให้เหมือนเดิมพี่ปู เล่นแล้วสนุกเล่นนะทำให้คนรู้รู้สึกว่า
ครับ
เก้าสิบ นาทีเนี่ย มันมีอะไรต้องลุ้นตลอด ไม่ใช่แบบมาแล้วเหมือนหนังเศร้าอ่ะแบบง่วงแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม คุณมาฟิโต้บอกว่าอยากให้เอาเพลงฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดไปเปิดในเอเชียนคัพ ช้างศึกไทยแลนด์นะฮะ ก็เราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยการที่เปิดในรายการเราแล้วกัน เดี๋ยวตอนจบนะครับ ใครที่ เอ่อ เข้ามาดูรายการแล้วไม่ค่อยได้ฟังเพลง เอ่อ ช้างศึกไทยแลนด์ หรือว่าเพลงฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดของเราเนี่ย เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ แล้วจะรู้ว่านี่คือความฝันของคนไทยทุกคนที่อยากเห็นทีมชาติไทยเล่นได้ดี นี่คือความฝันของเด็กๆไทยที่อยากจะพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก อยู่ในเพลงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ
อืม ครับ
อ่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่เปิดปิดในการเข้ารายการของเราทุกวันนะครับ ถ้าเราเรียกสุพรรณว่าไอ้หนุ่มสุพรรณ มันจะหมายความว่าเราเรียกชื่อหรือเรียกภูมิลำเนาครับ โอ้โห คุณเลอะเทอะบอลไทยนี่เลอะเทอะจริงนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะ
<laughs>
เออ ก็ก็สมชื่อที่ตั้งนะครับโอเคนะ
<chuckles>
ก็คุยกันประมาณนี้พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ช่วงนี้จะเจอกันทุกวันเลยนะครับในไลฟ์สด
ครับ
ก็ช่วงค่ำๆนะครับพรุ่งนี้สักสองทุ่มดีไหมสองสองสามทุ่มเลยประมาณเนี้ยนะฮะเดี๋ยวผมเดินทางกลับกันแล้วอยู่กระบี่เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพละขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์กีฬาอาลีนะครับผู้สนับสนุนของเรานะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด
สองทุ่ม สองครับ
subscribe ช่วยกดให้หน่อยช่วงนี้มีแฟนๆใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะครับเราเป็นรายการฟุตบอลไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดตัวจริงฟุตบอลไทยผมอยู่กับวงการฟุตบอลไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตั้งแต่อยู่สยามสปอร์ตสยามกีฬานะครับโยเองก็อยู่ที่สยามกีฬามาเกือบเกือบยี่สิบปีเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันตรงนี้นะครับในช่องทางของเรามาตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันค่ำคืนนี้ลาไปด้วยความสุขของทีมชาติไทยเราจะตามเชียร์กันยาวๆนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปคอนเทนต์ของฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดมีเรื่องราวของทีมชาติไทยเต็มไปหมดเลยครับและวันที่สามสิบเรากลับมาคุยกันต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีไลฟ์สดทุกวันนะนะครับก็อยู่กับบรรยากาศของทีมชาติไทยที่พวกเรามีความสุขราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ